สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มาตั้งนาน แต่มาตกม้าตายเพราะตรงนี้แหละครับผมใครก็ตามนะครับที่กำลังสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อยู่กด save โพสต์นี้เก็บเอาไว้เลยนะครับโค้ชบีจะมาบอกว่ามันมีจุดที่ทำให้คุณตกม้าตายโค้ชบีเป็นคนหนึ่งครับที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มาหลายปีแล้วนะครับสร้างตัวตนตั้งแต่โค้ชบีนั้นเนี่ยเริ่มทำแบรนด์เสื้อผ้านะครับจนกระทั่งมาเป็นโค้ชครับแต่โค้ชบีนะครับไปเจอจุดตกม้าตายอันหนึ่งครับคือพอเรามีตัวตนแล้วนะครับผมทุกคนจะเชื่อเราทุกคนก็จะแห่มาซื้อของกับเราครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีตัวตนบนโลกออนไลน์เราขายดีแต่เราหยุดไม่ได้พักไม่ได้นี่คือจุดตายที่สุดเลยนะครับมีตัวตนจริงครับขายดีจริงครับแต่คุณขาดไม่ได้ลาไม่ได้ป่วยไม่ได้พูดง่ายๆคือหยุดทำงานไม่ได้เลยนะครับทุกๆอย่างรอการตัดสินใจจากคุณไม่มีระบบอะไรมารองรับทั้งสิ้นนี่คือทำให้คนที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มาแล้วแล้วมาตกม้าตายเพราะฉะนั้นนะครับโค้ชบีเคยเป็นแบบนี้มาก่อนครับเมื่อ2ปีที่แล้วครับโค้ชบีรู้เลยนะครับว่ามันสุดแสนจะทรมานจริงๆเลยนะครับเพราะคุณไม่มีระบบอะไรรองรับเลยครับผมคุณเคยขายได้วันละ10บ้านอยู่ดีๆมาขายได้วันละเป็นพันๆบ้านคุณจะจัดการมันยังไงนะครับทุกๆอย่างในองค์กรคุณจะมั่วไปหมดเลยครับไม่มีระบบอะไรมารองรับแต่วันนี้ครับโค้ชบีผ่านจุดนั้นมาแล้วครับโค้ชบีใช้ระยะเวลาในการเซตระบบนะครับถึง2ปีแล้วที่สำคัญคือตัวเองไม่ต้องลงไปทำเองแล้วนะครับมีระบบจัดการบริหารเสร็จสรรพใช้เวลากว่า2ปีในการพัฒนาระบบที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยมียอดขาย100 ล้านต่อปีได้โดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งขายเองไม่ต้องทำคอนเทนต์เองไม่ต้องไลฟ์สดเองไม่ต้องแพ็คของเองไม่ต้องคิดคอนเทนต์เองไม่ต้องอัดคลิปเองอะไรทั้งสิ้นครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับโค้ชบีจัดทำเป็นหลักสูตรคอร์สเรียนขึ้นมาครับชื่อคอร์สว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ปั้นธุรกิจยังไงให้ได้100 ล้านต่อปีแบบมีระบบรองรับนะครับผมถ้าคุณสนใจนะครับอยากปั้นยอดขายให้ได้100 ล้านต่อปีและมีระบบรองรับแบบที่คุณไม่ต้องไปทำเองเหนื่อยเองอยู่คนเดียวนะครับโค้ชบีแนะนำให้คุณมาเรียนคอร์สนี้เลยซึ่งนะครับโค้ชบีจะจัดขึ้นนะครับในวันเสาร์อาทิตย์ที่18และ19มกราคมนี้นะครับผมเป็นคอร์สสอนสดเจอตัวโค้ชบีเป็นๆนะครับ2วันนะครับที่กรุงเทพนะครับโรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย24สอนกันตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นเนื้อหาในคอร์สสอนอะไรสอนให้คุณสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สอนให้คุณ branding สินค้าคุณเป็นสอนให้คุณสร้างความแตกต่างทั้งตัวตนคุณและแบรนด์ของสินค้าคุณสอนให้คุณสร้างระบบรองรับและสอนให้คุณใช้ AI ในการคิดคอนเทนต์ใช้ AI ในการสร้างแบรนด์ของคุณขึ้นมาโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องจ้างคนในเรื่องการ branding เลยนอกจากนี้นะครับในคอร์สนะครับยังสอนคุณวางระบบการบริหารจัดการหลังบ้านทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการไลฟ์สดระบบแอดมินระบบบริหารจัดการการส่งของนะครับผมคุณจำเป็นต้องมีระบบรองรับไม่ใช่คุณไปเหนื่อยอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียวนะครับแล้วที่สำคัญนะครับคุณต้องมีทีมคอนเทนต์ทีม marketing รองรับแล้วคุณจะสร้างทีมพวกนี้ให้ขึ้นมาช่วยคุณได้อย่างไร ในคอร์สนี้มีสอนเอาไว้หมดแล้วนะครับ มันเป็นการสกัดความรู้ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาของโค้ชบีนะครับ มันไม่มีตำราที่ไหนหรอกครับ เพราะมันเป็นคอร์สที่สอนจากประสบการณ์ของโค้ชบีโดยตรง ถ้าคุณอยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แล้วก็มียอดขายได้100 ล้านต่อปี แบบมีระบบรองรับ ไม่ใช่เหนื่อยเองคนเดียวทำเองคนเดียวอยู่คนเดียวนะครับผมโค้ชบีแนะนำคอร์สนี้มากๆเลยครับผม ถ้าคุณสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม 290,000 คน แล้วก็กดส่งข้อความทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์